สองซ่าพารีวิ
สองซ่าพารีวิ
ว
ว
เย้
ได้เอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หญิงนุชค่ะ
น้ำหอมค่ะ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันดีคะ
มาขายรถค่ะ
นั่นก็คือรถยี่ห้อ
มาสด้า2ค่ะ
สีอะไรเอ่ย
สีดำค่ะ
ปี 2017 นั่นเองนะคะ
17
เป็นรถที่น่าใช้อีกหนึ่งคันนั่นก็คือนะคะ มาสด้า2 Skyactiv ปี 2017 นั่นเอง วันนี้เราจะสองคนจะพาไปดูรอบๆคันและก็ภายในกันค่ะ ไปดูกันเลย แล้วเราก็อยู่นะคะภายในหน้ารถนะคะ Mazda 2 Skyactiv ปี 2017 กันแล้วใช่ไหมคะคุณน้ำหอม
ค่ะ
และคันนี้นะคะเป็นรถที่น่าใช้สุดๆเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
และเราจะพาไปดูรอบๆกันนะคะ รอบๆนะคะมาด้วยนะคะหน้าโฉมนะคะ สวยมากๆเลยใช่ไหมคะคุณน้ำหอม
ใช่แล้วค่ะ
ตัวเรนไฟนะคะคันนี้นะคะสวยมากๆเลย แล้วก็เพิ่มมามีไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็มีโลโก้ของ Mazda 2 ชัดเจนมากๆเลยนะคะ ก็เสริมให้ตัวรถนะคะ ดูโดดเด่นมากเลย คันนี้เป็นคันสีดำใช่ไหมคะคุณน้ำหอม
ใช่แล้วค่ะ
และเป็นรถที่น่าใช้มาพร้อมกับล้อแม็กด้านข้างค่ะ ล้อแม็กหล่อไหมคะคุณน้ำหอม
หล่อมากเลยนะคะ
เสริมตัวรถให้ดูดีสุดๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
และด้านข้างนะคะของเรานะคะมีนะคะ ด้านข้างเนี่ยก็จะมีทางเลนไฟเลี้ยวแล้วนะคะ และคันนี้นะคะมาด้วยนะคะกุญแจอัจฉริยะถึง2ดอกเลยนะคะ ไว้เลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่งได้เลยนะคะ มาดูภายในกันต่อเลยดีไหมคะ
ดีแล้วค่ะ
มาเชิญค่ะ คุณน้ำหอมคะเปิดชมภายในได้เลยค่ะ นี่ข้างในเป็นเบาะอะไรเอ่ย
เบาะหนา
น่าใช้ไหมคะ
ค่ะ น่าใช้มากมากเลยนะคะ
ภายในหรูหราใช่ไหมคะคุณน้ำหอม
ใช่แล้วค่ะ
นี่เลยนะคะ ข้างในนะคะเป็นเบาะหนังนะคะ มาด้วยนะคะมาติฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะคะ ขับเคลื่อนด้วยเกียร์
ออโต้ค่ะ
นี่ระบบแอร์เย็นฉ่ำมากๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะสามารถปรับนะคะความเร่งนะคะของระบบแอร์ภายในตัวรถได้เลยนะคะ มาด้วยเลขไมล์ 97,000 เท่านั้นนะคะคันนี้น่าใช้มากๆเลย เดี๋ยวเราพากันไปดูกันต่อทางด้านของผู้นั่งคนขับกันบ้างใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
เปิดได้เลยค่ะ น้ำหอมลองเข้าไปดูสิคะว่ากว้างไหม
กว้างมากๆเลยอะค่ะ
กว้างไหมคะ คันนี้เป็นรถที่น่า ใช้ไหมคะ
น่าใช้มากเลยค่ะ
ค่ะแล้วเราก็จะไปดูที่ช่องเก็บสัมภาระกันบ้างใช่ไหมคะ
ค่ะ
ไปดูกันเลย และภายในด้านหลังนะคะ เป็นช่องเก็บสัมภาระนะคะ คุณน้ำหอมคะเป็นขนาดกว้างมากๆเลย น้ำหอมลองเดินเข้าไปลองนั่งเข้าไปสิคะว่ากว้างขนาดไหน นี่ภายในด้านหลังกว้างไหมคะ
กว้างค่ะ
โอ้โหน้ำหอมตัวน้ำหอมเข้าไปอย่างได้เต็มที่เลยใช่ไหมแสดงว่าคันนี้สามารถบรรจุของได้เยอะจริงๆใช่ไหมคะน้ำหอม
ใช่แล้วค่ะ
แล้วเราจะพาไปดูภายในนะคะของเครื่องยนต์กันดูบ้างว่าภายในห้องเครื่องยนต์ว่ามีสวยขนาดไหนค่ะไปดูกันเลย ค่ะแล้วก็มาดูห้องเครื่องกันบ้างนะคะว่าห้องเครื่องของเขาเนี่ยสะอาดขนาดไหนเนาะ อ้าวหาไม่เจอ <laughs> เดี๋ยวไปดูกันค่ะมาได้แล้วได้แล้วนี่เลยห้องเครื่องกว้างมากๆนะคะเป็นเครื่องยนต์นะคะ 1.3 นั่นเองนะคะเป็นห้องเครื่องขนาด 4 สูบนะคะมี ABS พร้อมเลยค่ะแบตเตอรี่พร้อมใช้งานและตัวน็อตนะคะไม่มีขยับน่าใช้สุดๆเลยค่ะคันนี้นะคะมาด้วยราคา 375,000 บาทมาด้วยปี 2017 นะคะเป็นรถที่น่าใช้มากๆเลยใช่ไหมคะคุณน้ำหอม
ใช่แล้วค่ะ
คุณน้ำหอมว่าภายในตัวรถแล้วก็รอบๆตัวรถคุณน้ำหอมให้กี่คะแนนคะ100 คะแนนไปเลยนะคะเราจะให้ลูกค้านะคะอยากจะมาให้ลองชมได้ที่ตุงกะตังสาขา
100 คะแนนค่ะ สาขาท่าทองค่ะ
นั่นแหละค่ะแล้วมาเจอกับพวกเราได้นะคะหญิงนุชนะคะกับน้ำหอมนะคะยินดีให้บริการอยู่ที่ตุงกะตังสาขา
ท่าทอง
ท่าทองแล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบา
บาย
ย